เรื่องพลทหาร คือทหารเกณฑ์เราเนี่ย เรื่องหักเงินเนี่ย ท่านนะ อันนี้ ไม่สบายใจกันทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าสบายใจนะ ทางผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงของเหล่าทัพ ไม่สบายใจเพราะ ผมมีนโยบายชัดเจนว่า เราจะต้องสร้างแรงจูงใจให้คนมาสมัคร แล้วถ้าไปหักเงินเดือนเขาอย่างนี้มันสวนทางมันเป็นแรงจูงใจที่ไหน มันมีแต่คนเพ่น เพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำถ้าหักแบบนั้นเนี่ย ผมคนแรกที่ เจ็บปวดที่สุด เราก็สั่งไปดูฮะไปดู มันก็มีข้อเท็จจริงอยู่หรอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีการหักกันแบบนี้อยู่ ผมก็ไปดูอะไรหักด้วยเหตุด้วยผลไม่เหตุด้วยเหตุผล ก็พบว่าอย่างนี้ครับ ทหารเกณฑ์นี่มาจากบ้านก็มาตัวเปล่านะ เขาบอกเปล่าก็จะก็คือเงินไม่ได้มาเครื่องใช้ก็ไม่มีน่ะ ก็มาอยู่ มาอยู่มากินมาใช้ ก็มีเงินเดือนให้ คราวนี้เขาต้องกิน เขาต้องใช้เขาต้องมีชุด หลายอย่างที่ มันจะต้องอำนวยความสะดวกเขา จะให้เขาไปหุงหาอาหารกินเองก็ไม่ใช่ หาซื้อสบู่ยาสีฟันเองก็ไม่ได้ หรือจะไปหาตัดชุดเองข้างนอก ก็ไม่ใช่ มันเลยเกิดการ เอ่อ คล้ายๆกับว่าเกิดการเกื้อกูลกันระหว่าง ก็ภรรยาทหารเนี่ย ทหารชั้นผู้น้อยรายได้น้อยเขาก็จับกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจในค่ายทหาร อ่ะทหารอยากตัดชุด เขาก็ร่วมกันตัด ตัดเยอะๆมันก็ได้ราคาถูกดีกว่าปล่อยไปซื้อเปลี่ยวเดียว ก็เกื้อกูลกันมาแบบนี้ แล้วก็ หักกัน ก็ ของครอบครัวทหารก็พออยู่ได้ทหารเองก็สะดวก พอซื้อเป็นล็อตก็ได้ราคาถูก เรามีคนอำนวยความตัดแบบเดียวกันชิ้นเดียวกันเหมือนกันหมด อ่ะแล้วคนก็ถามว่า แล้วกองทัพไม่ได้มีชุดให้เขาเหรอ เสื้อผ้าไม่ให้มีให้ทหารเหรอทำไมให้เขาไปซื้อไปหักเขา เรามีครับ พื้นฐานเพียงพอที่จะใช้นี่มีครบ ชุดฝึกสามชุดอย่างน้อย แต่ ทหารเราก็วัยรุ่นนะครับ บางครั้งเขาก็อยากได้เพิ่ม อยากได้ชุดวอร์มเพิ่ม ชุดได้สามไม่พอก็อยากได้ชุดหนึ่งใส่กลับบ้านก็โกโก้หน่อย ก็ ไปสั่งตัดเพิ่ม สั่งตัดเพิ่มเนี่ยตอนนี้เป็นค่าใช้จ่าย ก็ไปตกลงกันกับทางร้านค้าก็ หักกัน หลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้อให้ทุกอย่าง ถึงจะซื้อให้พอยังชีพทั้งหมดแล้วแต่ว่าไอ้เกินที่อยากได้นี่ ทหารก็ครั้นจะไปซื้อเอง กับ รวมกลุ่มกันซื้อ ในค่ายมันได้ถูกกว่า เพื่อความสะดวกเมื่อก่อนก็ หักเงินเดือนกัน แต่ไอ้ดูดซ่วมไอ้ ไวไฟ นี่ไม่มีแน่นอน ไม่เคยมีแน่นอนมีเนี่ยต้องผมตอนนี้ผมตั้งกรรมการตามสอบย้อนหลัง ถ้าเรื่องอย่างนี้มีเนี่ยมันผิดชัดเจน ต้องลงโทษ ต่อไปก็ยิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ถ้าหักไอ้ที่รายการที่ผมว่ามาทั้งหมดตามความจำเป็นนี่ เราก็เกื้อกูลกันระหว่างครอบครัวทหารกับทหารเนี่ย คุณมาจากบ้านไม่มีอะไรก็อยู่กันกินหรือว่าก็ไปซื้อของร้านสวัสดิการ เมื่อก่อนก็ขอให้หักก็ว่ากันไปแต่ต่อไปนี้ไม่มีแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยท่านไปดูวันนี้ประกาศแล้วนะครับสื่อมวลชนก็ลงแล้วว่าอะไรหักได้หักไม่ได้เพราะ ต้องให้ทหารได้รับเงินเดือนสูงที่สุด ที่จะทำได้ ไอ้ที่แบบเดิมเหลือ ห้าพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นี่ไม่ยอม นะเพราะฉะนั้นเงินเดือนใหม่วันนี้ทหารที่ได้ หมื่นหนึ่งพัน เนี่ย หักหน้าหักหลังแล้วผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดต้องให้เขาอยู่ที่ เก้าพัน หนึ่งหมื่น แปดพัน อะไรพวกนี้ แล้วข้อสำคัญที่สุด เป็นคำสั่งชัดเจนว่า จะหักอะไรเนี่ย ต้องเจ้าตัวเขายินยอมนะ ต้องพลทหารยินยอมให้หัก แล้วหักราคาเท่าไหร่ราคาต้องเป็นธรรมนะต้องไปตรวจสอบอีก ไปคิดจะหักไปบวกเข้าหักเอาหักคอเด็กนี้ไม่ได้ เอาเรื่องนี้ท่านสบายใจครับว่าต่อไปนี้เนี่ยผมได้สั่งการให้เจเลสั่งการให้ทหารระดับผู้บัญชาได้ออกไปสอดส่อง ถ้าท่านจะบอกบอกว่านี่ไม่มีปัญญาและเป็นรัฐมนตรีพลเรือน สั่งยังไงหน่วยทหารแค่ระดับนายพันระดับผู้ฝึกเขาก็ไม่ ฟังแล้ว ท่านครับ หน่วยทั่วประเทศมันมีเยอะนะ หน่วยฝึกนี่เยอะมากในประเทศ แต่มันเจอหน่วยเดียวอ่ะ มันเจออยู่เพียงหน่วยเดียวสองหน่วย ส่วนใหญ่ก็ดีส่วนใหญ่ก็สนองตอบ อันนี้ก็ ก็ผมก็พอใจอยู่นะมันมีบ้างก็จัดการไป แล้วต่อไปเราก็ไล่บี้กันต่อก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก นะครับก็จะ ดูให้ดีที่สุดจะดูแลชีวิตของลูกหลานที่เป็นทหารให้ดีที่สุด